B L B L B G
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
S
อันตัวผมนายมิสเตอร์บี ถ้าหากวันนี้ใครปวดท้อง จะ ปวดเมื่อกี้หรือปวดหลายปี
L B G S
ก็ลองมาฟังผมป่าวร้อง เพราะว่าปวดท้องมีหลายวิธี เกิดจากลำไส้จากกระเพาะหรือนิ่วในถุงน้ำดี ฝีในตับหรือไส้ติ่งอักเสบ วันนี้จะมาให้ความรู้กันพอสังเขปว่าการปวดท้องมันเกิดขึ้นได้จากอวัยวะ ทั้งภายนอก และภายในถ้าปวดตรงบั้นเอวมันเกี่ยวกับไตถ้าปวดตรงชายโครงขวาจะเกี่ยวกับตับและถุงน้ำดีกระเพาะอาหารกับตับอ่อน
B L B G S
จะปวดตรงใต้ลิ้นปี่
ถ้าลำไส้เล็กจะปวดตรงรอบสะดือ
บริเวณนี้
นอกจากนี้การปวดท้องยังเกิดได้อีกหลายคดีทั้งปวดประจำเดือนทั้งท้องเดินและกรดในกระเพาะทั้งแก้จึงควรดูแลอาหารการกิน
และยิ่งโดยเฉพาะ
ควรบริโภคอาหารย่อยง่ายตามเวลาทุกมื้อเท่านี้ สุขภาพของเราก็สบาย
G S
วันนี้มิสเตอร์บีจึงฝากไว้เป็นกลเม็ดด้วยปรารถนาดีต่อสุขภาพของคุณจาก
B G S
บี จี เอ
L B L B G S.
เขาจัดให้
สาวใหญ่แรงงานกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบาดเจ็บ รถโดยสารสายตราดคลองใหญ่ยางระเบิดเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ผู้โดยสารดับหนึ่งรายบาดเจ็บห้าราย ชมรมกล้วยไม้พื้นเมืองร่วมปลูกกล้วยไม้คืนธรรมชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี สาวใหญ่แรงงานกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบาดเจ็บ เมื่อเวลา ห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์รับแจ้งเหตุสถานีตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าหน้าสถานีดับเพลิงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบหญิงสาวนอนอยู่บนฟุตบาทมีอาการมึนงงมีบาดแผลที่ศีรษะเป็นรอยแตกทราบชื่อต่อมาว่านางเพียงอายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวต่างด้าวขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกบกสามห้าสองตราด จากการสอบถามเพื่อนที่กำลังขี่รถกลับบ้านมาด้วยกันทราบว่านางเพียงกับตนเองไปกินข้าวกันและกำลังจะกลับบ้านเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อนได้เสียหลักและชนกับเสาไฟฟ้าจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว รถโดยสารสายตราดคลองใหญ่ยางระเบิดเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ผู้โดยสารดับหนึ่งรายบาดเจ็บห้ารายคนขับสาหัสเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร้อยตำรวจเอกเลิศศักดิ์รัตนพิทักษ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรไม้ลูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสองแถวชนกับต้นไม้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุจำนวนหลายรายและคนขับรถยนต์ติดคาอยู่ในรถยนต์เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทบริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลไม้ลูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงประสานไปยังหน่วยกู้ภัยตราดชุดคลองใหญ่เดินทางไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุซึ่งรถโดยสารสองแถวสีฟ้าสายตราดคลองใหญ่หมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง หนึ่งศูนย์ ขีด สองศูนย์แปดสาม ตราดชนกับต้นตะแบกข้างทางจนขาดสองท่อนและรถโดยสารที่บรรทุกสินค้ามาเต็มคันกระจายเต็มถนนพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้ารายในจำนวนนี้เป็นนักเรียนหญิงอายุ สิบสาม ปีหนึ่งรายนอกนั้นเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดรวมผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสี่รายและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคือนางสาวนิสารัตน์วงศกตอายุ ห้าสิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสิบสี่ หมู่เจ็ด ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่นั่งมาข้างหลังคนขับได้รับบาดเจ็บติดภายในเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดชุดคลองใหญ่ต้องช่วยกันงัดออกจากรถซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดชุดคลองใหญ่ต้องช่วยกันงัดซากรถนำผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาซึ่งอาการหนักและที่ประจรอ่อนแรงทำให้ต้องปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตและนำส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่เพื่อให้แพทย์ได้ช่วยชีวิตเป็นการเร่งด่วนจากการสอบถามนางสมพรผ่องบัวเผือนอายุ ห้าสิบสาม ปีคนขับรถยนต์โดยสารบอกว่าขับรถโดยสารมุ่งหน้าสู่อำเภอคลองใหญ่โดยบรรทุกสินค้ามาด้วยเกือบเต็มคันทั้งตนเองและผู้โดยสารรวมห้าคนด้านหลังสามคนด้านหน้าอีกหนึ่งทั้งหมดคือรถโดยสารมาจากตัวเมืองตราดมุ่งหน้าสู่อำเภอคลองใหญ่ส่วนด้านหน้าคนขับมีนางสาวนิสารัตน์วงศกตนั่งมาด้วยเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้ยินเสียงอย่างด้านหลังข้างซ้ายระเบิดและรถโดยสารเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางโดยด้านหน้าคนขับคนขับกระแทกกับต้นไม้ทำให้ร่างของนางสาวนิสารัตน์ติดอยู่ภายในส่วนคนที่โดยสารมาด้านหลังได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีได้รับแจ้งว่านางสาวนิสารัตน์วงศกตได้เสียชีวิตลงหลังแพทย์ได้ให้การช่วยเหลือยื้อชีวิตอย่างสุดความสามารถ
ยางระเบิด
ยางระเบิดไหม
อืมฉันก็พยายามประคองแล้วนะมันดึงมาเลยอ่ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ชมรมกล้วยไม้พื้นเมืองร่วมปลูกกล้วยไม้คืนธรรมชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านได้จัดพิธีปลูกกล้วยไม้ถวายแม่ของแผ่นดินโดยมีนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไมลูดเป็นผู้กล่าวรายงานต้อนรับคณะนายสุพลลิ้มพานิชผู้ช่วยเหรัญญิกสภากาชาดไทยเขาล้านเป็นประธานการรับมอบต้นกล้ากล้วยไม้จากพลเรือเอกวสินทร์สาริกภูติประธานชมรมกล้วยไม้เมืองจันทร์พร้อมชมรมกล้วยไม้ทั้งเจ็ดชมรมได้รับมอบกล้วยไม้พันธุ์หลากหลายชนิดไว้ปลูกเกาะติดกับต้นไม้ในบริเวณศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านซึ่งกิจกรรมครั้งนี้มีนาวาเอกสมรภูมิจันโทผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดนาวาตรีอนันต์ยมการรองหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สามบ้านเขาล้านนายสมศักดิ์ทั้งทองประธานชมรมกล้วยไม้ตราดมีกล้วยไม้ ยี่สิบสาม ชนิดรวม สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ต้นโดยชมรมกล้วยไม้ประกอบด้วยชมรมกล้วยไม้เมืองจันทร์ชมรมอนุรักษ์กล้วยไม้ไทยบ้านวังตักอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดชมรมกล้วยไม้เพชรบุรีสมาคมพฤกษศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการร่วมปลูกกล้วยไม้พื้นเมืองคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นการรณรงค์ให้คนไทยอนุรักษ์กล้วยไม้พื้นเมืองไม่ให้สูญพันธุ์อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้กล้วยไม้พื้นเมืองหลายชนิดและเป็นอุทยานกล้วยไม้ของจังหวัดตราดได้อีกด้วยและได้ปลูกกล้วยไม้มาแล้วสามครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
ขออนุโมทนากับทุกๆลมหายใจของนักกีฬาโอลิมปิกปีนี้ที่ใช้หลักอานาปานสติ ระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้นตามหลักของพระพุทธเจ้าทุกศาสนาสามารถใช้ได้ตั้งสติก่อนที่จะทำสิ่งใดมองลูกเหล็กด้วยการคิดว่าถ้าหากฉันยกแกขึ้นฉันจะสามารถยกทุกอย่างได้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นฐานะการงานการเงินการศึกษายศตำแหน่งชื่อเสียงทั้งประเทศชาติทั้งรูปในหลวงก็ยกได้สูงเหนือหัวและธงชาติไทยก็สามารถยกได้สูงกว่าธงใดๆในโลกและเมื่อยกได้ขึ้น นั่นคือความสำเร็จอันเกิดมาจากลมหายใจที่มีสติ บวกพร้อมด้วยพละกำลังและการซักซ้อมที่หนักหน่วง ใช้ลมหายใจของพ่อแม่มาต่อเป็นลมหายใจของเราและมีหลักของอานาปานสติที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เราสามารถที่จะยกสิ่งใดๆแม้นธงไทยผืนใหญ่ก็สามารถยกได้ขึ้น ทุกๆการยกทุกๆการเตะของนักกีฬาไทยโอลิมปิกปีนี้เชื่อว่าพื้นฐานที่ดี จากลมหายใจด้วยอานาปานสตินี้เราจะยก ทุกสิ่งทุกอย่างได้ขึ้นไม่ยากอีกทั้งนักปฏิบัติพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาที่ตั้งสติระลึกรู้ดูลมหายใจเจริญอานาปานสติ สามารถที่จะยกใจให้สูงขึ้นไปเท่าไหร่ก็ยกได้ด้วยการสะสมการฝึกฝนอย่างดี วันนี้จึงขออนุโมทนา กับทุกๆการยก และเชื่อว่าลมหายใจของเราเมื่อยังมีอยู่ เรายังมีเรื่องที่จะต้องยกให้สูงขึ้นอีกมากมาย จึงขออนุโมทนากับทุกลมหายใจ อย่างมีสติ และการยกที่เป็นความหนักจะไม่ใช่เป็นความหนักอีกต่อไปถ้าตั้งสติระลึกรู้ที่อานาปานสติลมหายใจตามหลักของพระพุทธเจ้าเจริญพร
Three, three, two, one, one.
The Best One ปิดเมืองถล่มราคา ฉลองเปิดโชว์รูมใหม่ อาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าและไอทีที่ใหญ่ที่สุด ทันสมัยที่สุด บริการดีที่สุด มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดตราดที่ The Best One ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ยกขบวนสินค้า ราคาพิเศษสุด ลดแรง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์แรงสุด ทะลุพิกัด ราคาต่ำกว่าทุน ลดสูงสุด เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการ The Best One Pay ผ่อนง่ายๆ สบายๆ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวกับเราได้เลยทุกวัน พร้อมพบกับกิจกรรม แสง สี เสียง เต็มรูปแบบตลอด เจ็ด วัน ยังยังไม่พอ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ The Best One พบกับฟรีคอนเสิร์ตจ๊ะอาสยาม เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งที่ลานหน้า The Best One
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้นะ
ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ปิดเมืองถล่มราคา ที่ The Best One ฉลองเปิดสาขาใหม่ข้างแมคโคร